อ่าพี่น้องครับผมมือนี้มาพ่อของดีที่เด็ดครับผมนี่อ่าแม่นี่ครับเป็นแม่สาว
ท้องแรกครับ
ท้องแรกครับสาวท้องแรก
ตัวเพิ่นเป็นลูกเทพสามหนึ่ง
โตเพิ่นเองเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับสาวท้องแรกอ่าท้อง
คนออกน้ำเขาครับเจ้าปัสซี่หนึ่งสามห้าหาเดือนครับ
อ่า อ่าพอ พอนอกน้ำเข่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับอ่าท้องกับเจ้าบัสซี่หนึ่งสามห้าครับผมเอกสารใบหลอดมีให้ครบเด้อพี่น้องครับแม่นี่ครับเป็นสาวท้องแรกส่วนสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับผมพี่น้องครับเอานี่นะครับส่วนสูง ผสมวันที่ห้าเดือนเจ็ดครับผมพี่น้องครับกะหากรกฎาประมาณสี่เดือน
หาเดือนครับ
หาหาเดือนอ่าครับผมพี่น้องครับ
หาเดือนพอดีครับ
อ่าหาเดือนพอดีหาเดือนเจ็ดเด้อพี่น้องครับผมกะ นะครับเนาะกำหนดคลอดกะวันที่สิบห้าเดือนสี่ครับนะครับเนาะนี่ครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวทองแรกครับประกันท้อง
ประกันท้อง
ตรวจตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องแล้วครับประกันท้องประกันตำหนิหูเชื่อง
อ่าตรวจ ครับ อ่าหูเชื่องจับได้ใบได้ครับแข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ
หางฝ่ามือเลยครับ
ครับ อ่ะนี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหลังครับแนวหลังครับต้นโตหนอกตั้งครับผมพี่น้องครับอ่ะงามๆนี่แหละผู้ใดหาจังสี่พี่น้องครับแข้งขาใหญ่ๆอ่าใส่บึกๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับมาเบิ่งเอานะครับเนาะผู้ใดอยากได้ครับผมกะตัวนี้ครับอ่าแม่ท้องประกันท้องประกันตำหนิครับ ฟังราคาเพิ่นนะครับว่าเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทครับนี่เด้อสี่หมื่นห้าครับตัวนี้อ่ะนี่ครับหนาใหญ่ตันครับสีเสมอสองฟังพี่น้องครับไทยใหญ่ครับไทยบางน้ำตัดลำลามเลยพี่น้องครับนี่ต้นโตดีๆนี่ครับ อ่ะนี่ครับเบิ่งเอาครับผมพี่น้องเอา ครับ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้
ครับ
อ่ะพูดคุยต่อรองกันได้
ต่อรองไหนส่งฟรีครับ
อ่านี่ครับบ่ไก่ส่งให้ฟรีพะนะเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า ครับอ่าติดต่อ
ครับมาโดยงัวงามครับ
มารวยงัวงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับงามๆเลย
ข้างหลังตรง
ครับผม